อันนี้อัดแล้วใช่ไหม
กดอัดไปเรื่อยๆเพราะมันอัดได้8ชั่วโมงอ่ะ
โอเค ตามนั้น โอเค
ไหวไหมล่ะ
สบายสบาย
เอาวันนี้เราจะมาพูดถึงไม้ AURASPEED HS ตัวใหม่
อ่ะฮะ
HS นะ HS ตัวนี้มันมาเป็นเพิ่งเข้ามาได้นับจากวันที่รีวิวเนี่ยกี่วันเองไม่ถึงเดือนโอ้โห
ก็ ไม่เพิ่งเข้าอ่ะใช่นี่ก็เป็นเจ้าแรกเลยมั้ยของชลบุรีที่มา
บุรีก็น่าจะใช่แต่ถ้าของในประเทศไทยอาจจะนี่จะรีวิวช้ากว่าทั่วไปเขาอยู่แล้วแหละเป็นเรื่องปกติกูทำเยอะไง
ใช่ เออ โอเค
ใช่ไหมอ่ะขอข้อมูลตัวนี้หน่อยเอาข้อมูลแบบว่าจากบริษัทจากพื้นฐานปกติที่เขาจะให้ข้อมูลเลยอ่ะมีอะไรบ้าง
ได้เลย ก็ไม้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ตัวใหม่ล่าสุดของ Victor นะเป็นสาย AURASPEED เป็นไอซีรีส์
อ๋อ
AURASPEED นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดชื่อเต็มว่า HyperSonic AURASPEED HyperSonic
HyperSonic อ๋อก็ HS เลย
ใช่ HS ใช่ ก็คือพรีเซนเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นคู่ผสมของอินโดนีเซียก็คู่มือหนึ่งที่ชื่อออกโตเวนติ
ออกเตอร์เวนติ
ใช่ ที่คู่กับจอร์แดน
ไก่ที่
สเปคคร่าวๆเนี่ย ตอนเนี้ยเอาเข้ามาอยู่เนี่ยคือ 4U สามารถขึ้นได้สูงสุดเนี่ย28 ปอนด์
และไอ้ 3U เนี่ยคือยังไม่มา
ยังไม่มา เราเอาเข้ามาลองก่อน 4U
อ๋อคือไทยจะหา
ใช่
3U อ่ะคือตอนนี้มันก็ไม่มีของอยู่แล้ว
ตอนเนี้ยยัง ใช่เดี๋ยวถ้ามาจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง
อ๋อก็ติดตามทางหน้าเพจทางหน้าอะไรไว้นะครับ YouTube อาจจะไม่ได้ประกาศแต่อาจจะประกาศหน้าเพจนะพวก
ใช่
3U 4U เพราะบางที
ใช่ใช่ใช่
3U เนี่ยไม้ส่วนใหญ่ของ Victor เนี่ยคนใช้มันน้อย
อืมถูกต้อง
น้อยจนแบบน้อยมากคือจะเอาเข้ามาปุ๊บ
อืม
แล้วบริษัทคือเอาของเข้ามาคือมันเอาเข้ามาทีกี่ไม้เป็นร้อยเป็นพันไม้แล้วมึงคิดว่า ในประเทศไทยใช้แค่ 3U กี่คนกันเชียววะนึกออกไหมนะคนก็ต้องไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเขาทำธุรกิจเขาก็ต้องมีกำไรไม่มีกำไรมันก็เจ๊งนะเซลล์ก็อยู่ไม่ได้นะครับเอาลืมแนะนำตัวไปนี่คือเซลล์ของ
อืม อืม
Victor นะครับ
ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยดูแลร้าน MM Shop นะครับ
ต่อหน่อย
โอเคเทคโนโลยีที่ใส่มาก็จัดเต็มทุกอย่างมัน
ไม้ท็อป
ใช่ก็
ในตระกูลท็อปเนี่ยของ Victor ที่ผมดูราคาเนี่ยถ้าเป็นราคาห้างไม้ท็อปเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ราคาห้างนะ
ถ้าในห้างอาจจะ6,000 up หมดเลย
6,000 up 7,000อยู่ประมาณนั้นเลย
6,000 7,000 ใช่แต่ถ้าขายหน้าร้านที่นี่ก็จะราคาพิเศษหน่อย
เพราะว่าเป็นราคาที่ต้องหน้าร้านกูถ้าขายราคาบนห้างกูน่าจะเจ๊งอ่ะ
เจ้าของร้าน ใช
นะ
่
คือเจ๊งที่นี่ไม่ใช่ว่าขายถูกเลยนะคือมันไม่มีคนซื้อ
อืม
<laughs> เลยจะต้องมาขายราคาพิเศษราคาเซลล์ราคาโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับถ้าตามร้านขายแบบอย่างนี้ตรงๆนะราคาตัวนี้เดี๋ยวบอกตอนท้ายคลิปดีกว่าไม่บอก
อืม บอกตอนนี้เดี๋ยวคนปิดคลิปก่อนใช่ราคาต้องไว้ทีหลังรีวิวที่ดีต้องมีราคาถูกไหม
ใช่ ต้องมีราคา
ใช่
ข้อมูลตัวนี้เพิ่มเติมคือ
ก้านของมันเป็น
ตัว
Pyrofill นะครับ แล้วก็มี Free Core ให้ ซึ่งปกติแล้ว Free Core จะอยู่ในตัวท็อปรุ่นใหม่ทุกตัวของ Victor นะครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะ Free Core เนี้ยก็จะช่วยลดแรงสะท้านในการตีนะครับ แล้วก็เพิ่มแรงดีดให้กับไม้ตัวเนี้ย 38% เวลาใครดีดชอบรับอะไรเงี้ย หรือเล่นลูกดาดก็ดีครับ ก็เป็นไม้สาย speed โดยตรงเลย frame เป็น frame ตัดอากาศเนอะแล้วก็ก้านของมันเป็นก้านเล็ก 6 6.8 นะครับ ส่วน
ก้านค่อนข้างที่จะเล็กนะเพราะเปรียบเทียบจับแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะแต่ก็ไม่ได้เล็กเหมือนแบบพวก100
ใช่
Z อย่างนั้น100 Z มันเล็กจริงแต่แม่งกระด้างมันยังไม่ได้เล็กขนาดที่จะเล็กจนต้องแข็งแรงขนาดนั้นเพราะนั้นแล้วตัวนี้มันเป็นไม้แบบคล้ายๆถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านๆก็ก้านกลางหัวหนักหน่อยนึงเป็นไม้บุกประมาณนึงเล่นหน้าได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม ใช่ผม อืม ใช่เล่นหน้าได้ ก็ภาพรวมก็เป็นไม้สาย speed
คือไม้เล่นเร็วเหอะเฮ้ยแต่แปลกนะที่ราคาตัวนี้มาแล้วมันคือ
ใช่ ราคาไม่แรงด้วย เอาจริง
ใช่แล้วก็ได้ไอ้ free core ได้กลวยใหม่เนี่ยกลวยเป็น
ใช่ กลวยใสเนี่ย
กลวยใสเพราะว่าตัวเนี้ยก่อนหน้านี้มันมีตัวหนึ่งที่มีปัญหาก็อยู่ในก็อยู่ใกล้ๆละสบายแล้วกู
ใช่ 90F ใช่ไหม
คือมันมีตัวนี้เว้ยตัวเนี้ยเป็นออกมาที่ผมเห็นนะคือเป็นตัวแรกๆเลย
อืม อืม
ที่ได้สเปคแบบประมาณเนี้ยคือก้านนุ่มก้านกลางนะครับหัวมีน้ำหนักคือบุกได้แต่ผู้หญิงเนี่ยหรือคนเล่นหน้าเล่นได้สบายเลยคือตัวนี้
อืม อืมฮึ 72
แต่ตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาคือตรงกรวยเนี่ยมันชอบเป็นรอยแบบเวลามันสะบัดเยอะๆใช่ไหม
ใช่ เป็นรอย
รอย แต่ตัวนี้ได้เทคโนโลยี free core นะเป็นตัวแรกๆที่ได้เทคโนโลยี free core เนี่ยแล้วตรงกรวยมันชอบแบบประมาณสีหลุดร่อนอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ไม่ชอบมันก็เลย
นี่เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำเป็นกลวยใสเลย จบเลย
จบไอ้แค่พอเป็นกรวยใสปุ๊บมันจะอย่างเดียวคือหักแตกอ่ะ
เออ
อย่างเดียวอ่ะในความคิดผมอ่ะผมก็เหมือนตัว HS เนี่ยมันเป็นตัวอัปเกรด
ใช่
ของตัวนี้ตัว Jet Speed 12 2 เนี่ยคือในตระกูล Jet Speed เนี่ยมันก็มีหลากหลายรุ่นใช่ไหมเรื่อง feel การตีอ่ะเหมือนตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดขึ้นมาคือตีได้นุ่มเหมือนกันตีง่ายเหมือนกันรับได้ง่ายตบก็ได้คือบุกก็คือไอ้ที่ต้องบอกว่า
ตบก็ได้บุกก็ดี เออ
ต้องบอกว่านวัตกรรมของ Victor อ่ะมันดีอย่างหนึ่งเว้ยคือไม่แดกแรงไม่แดกร่างกายอ่ะ
ถูกต้อง
ร่างกายคือเราจะ soft ไปเยอะเลยถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นที่แบบว่ายิ่งตีกูยิ่งเหนื่อยโอ้โห
ใช่ใช่
ไม้ Victor คือแบรนด์เนี้ยผมตีมาแทบทุกไม้แล้วสบายร่างกายอ่ะไอตัวเนี้ยผลิตจากที่ไหนอะบอกก่อน
ตัวนี้บอกตรงผลิตจากจีน แต่ไม่ต้องกลัว เพราะว่า Victor ของเราเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนฐานผลิตมาอยู่ที่จีนนะครับ ซึ่งคุณภาพหรือว่าระยะเวลาในการผลิตเนี่ยจะดีขึ้นและดีกว่าเดิมด้วย ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ผลิตจากไต้หวัน แต่มันจะเป็นไม้ที่ไม่ดีอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ว่าถ้าผลิตจากจีนแล้วอ่ะมันก็คุณภาพดีและดีกว่าเดิมด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนแบบเชื่อมั่นในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
คือต้องบอกก่อนว่าที่ Victor ย้ายการผลิตมาที่จีนเนี่ยหนึ่งเลยอ่ะผมมองจากการตลาดแล้วก็คนที่ทำธุรกิจนะเนาะการผลิตที่จีนมันจะได้ต้นทุนที่ประมาณว่าถูกลงแต่คือทุกอย่างตอนนี้ไอ้มีอะไรบ้างวะที่ไม่ผลิตจีน iPhone ที่มึงใช้กันอยู่ในผลิตไหน
อืม อืม ใช่
Make in China นะครับทางบริษัทของจีนเองมันก็มีหน้าที่คือผลิตอย่างเดียวผลิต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 ของผ่าน
อืม
QC ไหมไม่ผ่านเดี๋ยวจะ
ซึ่งสเปคของมันเนี่ยยังไงมันก็คือตัวท็อป ถึงแม้จะผลิตที่จีน แต่มันก็คือตัวท็อปอยู่ดี
เผลอๆว่าถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยเป็น Make in ไต้หวันเนี่ยได้ด้าม free core จริงแต่อาจจะไม่ได้ใส่นี่ก็ได้ถ้าไปผลิตไต้หวัน
ใช่ก็อาจจะเป็นใช่
อาจจะได้แบบกลวยแบบตัวเดิมอย่างเงี้ยแต่นี่คือได้ทั้ง
อืม
free core ได้ทั้งกลวยนี้แล้วราคาถูกลงมาหน่อยหนึ่งด้วย
แค่ย้ายฐานผลิตแค่นั้น
ย้ายฐานผลิตเฉยๆคือเราก็เหมือนเปลี่ยนด้านความคิดแล้วกันไม่ต้องสนใจหรอกว่า Victor เขาจะผลิตที่ไหนแต่ให้สนใจเป็นว่าราคาคู่ควรกับวัสดุที่เราได้มาหรือเปล่าให้เราคิดเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นแทนอย่างตอนนี้ผมได้ลองไปถามว่ามันดีไหม
อืม อืม
Make in China จะบอกก่อนนะว่าตัวก่อนหน้านี้คือตัวนี้นะ
ตัวเรียวกะก็อันนี้ Made in China เหมือนกัน
เรียวกาเนี่ยก็เป็น Make in China นะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยคนก็ไม่ได้ดูไม่รู้นะครับเอาไปใช้ก็บอกว่าตีแม่งเฮ้ยแม่งแข็งแรงว่ะมันถึกทนว่ะเฮ้ยก็
อืม อืม
Make in China เราไม่ได้ยึดติดขนาดแบบว่าต้อง Make in ไต้หวันขนาดนั้นผมเองกูตีเบส12มาตั้งนานของ Victor เบส12มันได้ Make in China มานานขนาดไหนแล้ว
ใช่ ก็ Made in China ถูกต้องก็ยังอยู่มาได้10กว่าปีใช่
เนี่ย F2 ตัวเนี้ยมันเขียนชัดชัดเลยว่า Make in China เนี่ยก็อยู่ได้เป็น10กว่าปีมันตีได้ไหมก็ตีได้ก็ตีดีเหมือนเดิมปกติแค่เขาย้ายฐานการผลิตมาจีนแค่นั้นเองและ
และได้เร็วขึ้นเยอะขึ้น
อ๋อ
คุณภาพก็ดีขึ้นด้วยต่อไป
คือไม่ต้องซีเรียสเอาเป็นว่าดีไม่ดีเดี๋ยวผมตัดสินใจให้เองโอเคนะ <laughs> กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอาเป็นว่าถ้าดีไม่ดีหรืออะไรมีปัญหาอะไรผมด่าอยู่แล้วถ้ามันไม่ดีจริงอย่าถามเซลล์ในเดี๋ยวผมด่า
ใช่ใช่ด่าหมด
ว่าเซลล์โดนผมด่าไปกี่รอบแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบเล็กรายละเอียดเล็กน้อยดีกว่าผมเองตัวผมเองส่วนตัวนะคือผมแทบจะไม่ได้สนใจเลยดีกว่าเรื่องเกี่ยวกับพวก
อืม
balance point ค่า swing weight อะไรพวกเนี้ยอันนี้ผมบอกตรงๆว่าผมแทบจะไม่ได้สนใจให้เซลล์อธิบายหน่อยว่ามันมีประโยชน์อะไรเรื่องค่า swing weight กับพวก balance point มา
ก็ balance point บางคนเขาก็ซีเรียสนะเผื่อแบบเขาอยากจะเปลี่ยนไม้แต่อยากได้ที่สเปคมันใกล้เคียงกันเขาก็จะดูพวกตัวเลขพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างตัวเนี้ย balance point มันอยู่ที่294ใช่แล้วก็ค่า swing weight อยู่ที่83.5
อันนี้294ก็ยังพอมีน้ำหนักอยู่บุกได้แต่มันไม่ถือว่าบุกหัวหนักขนาดนั้นเป็นหัวแบบกลางๆบุกสบาย
อืม สาย speed ดีกว่าพูดอย่างนี้ใช่
สาย speed สายเร็วเพราะผมได้ทดสอบลองน็อกลองตบเลยแล้วลองไปดูคลิปเพิ่มเติมก่อนนะครับ โอเคถ้าเท่าที่ได้ลองมานะเห็นไหมว่าไม่แข็งกระด้างไม่เจ็บไหล่ตบง่ายดีดสปริงดีก็คือเป็นไม้
อืม
speed เน้นเร็วแต่ได้ความนุ่มมานุ่มทีนี้มันได้มาจากอะไรก็ได้มาจาก พวก free core เทคโนโลยีตัวใหม่
Free Core เทคโนโลยีตัวใหม่
free core ดียังไงต้องบอกเลยอะ free core ถ้าพูดในการใช้งานจริงที่ผมใช้มานะครับ free core เนี่ยมันได้ความแข็งแรงมันต่างจากไม้อะ
ใช่
เพราะว่าถ้าของเดิม
มันเป็นคาร์บอน
ของเดิมอย่างเงี้ยอย่างตัวเรียวกะเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นไม้วะ
โดยกาไม้ใช่
ตัวเรกะมันเป็นไม้แต่ในตัวมันเป็นออกมาตัวแรกๆเนาะมันก็ยังเป็นไม้อยู่ตัวนี้เป็น free core แล้วข้อดีของ free core คือมันเป็นพลาสติก
แล้วมันจะไม่ชื้นมันจะทำให้ไม้แข็งแรงขึ้นใช่
ใช่นั่นแหละคือข้อดีคือไม้จะแข็งแรงขึ้นโดยที่แบบว่าถ้าเหงื่อคนชื้นบางคนเหงื่อออกเยอะเงี้ยจับไม้ไปบางคนชอบแกะกิ๊บเดิมออกบางคนชอบพันแบบว่าบางๆเลยไอ้เหี้ยพอเหงื่อออกแป๊บเดียวแม่งไม้นี่ชื้นเลยพอชื้นปุ๊บแม่งไม้หักไม้โอ้อย่างเงี้ยกระจุยนะครับอันนี้คือปัญหานี่เขาเลยเปลี่ยนเป็น
ใช่
free core ซะปัญหาเรื่องความชื้นทำอะไรไม่ได้แล้วพอใจไหมโอเคบทสรุปนี่ตัวนี้ที่ตัวลองมาที่ดูก็ต้องมานั่งสกรีนนะคิดเอาเลยปกติกูตีไม่เคยสกรีนเลยนะ อันนี้ผมขึ้นไปแค่ประมาณ25ปอนด์เองนะไว้ให้สำหรับผู้หญิงตีนั่นแหละก็คือเอาไป test เองแล้วก็ให้ผู้หญิงไปลองตีเองด้วยขนาดขึ้นเอ็นตัวถูกไปนะบอกเลยตัวถูกที่สุดของ Victor
อืม
VS
VS 66
66 สีส้มขายอยู่แค่ประมาณ100กว่าบาทก็คิดเอาแล้วกันว่าเนี่ยขึ้นไป25ปอนด์แต่ตัวนี้ผมเคยรีวิวนะขึ้นไป38ปอนด์เอ็นตัวนี้ขึ้นได้รับได้นะส่วนตัวไม้สีสันนะครับ
อืม
AURASPEED HS ก็คืออะไรวะ
Hypersonic อืม
HyperSonic <laughs> ลืมต้องบอกก่อนนะเรื่องการเรียกเบื้องต้นเนี่ยไหนเซลล์ก็มาแล้วเรื่องการเคลม
อืม
ในที่นี้คือมันมี
เงื่อนไขอะไรบ้างถูกไหม
บางคนเขาสงสัยว่าเฮ้ยทาง Victor เองเงื่อนไขการเคลมเนี่ยมันมียังไงบ้าง
คือสิ่งที่จะเคลมได้เลยหนึ่งมันหักเองตีแล้วหักเองกับมือเลย
หักเองกับมือเนี่ย
ตีปึ้งห้ามปะทะกันอย่างนี้ดีกว่า
ห้ามบวกกันแล้วอย่างเงี้ยมันมีอีกจุดหนึ่งก็คือที่เคยได้ยินมาคือบวกลูกหักตีโดนลูกอ่ะตีขอบไม้เนี่ยโดนก๊อกโดนตูดก๊อกเนี่ย
ใช่ อ่า อืม
แล้วไม้หักแม่งยังอยู่ในประกันปะวะ
ก็ถ้ากรณีอย่างนั้นมันสามารถดูได้ว่าถ้ามันปะทะกันจริงๆอ่ะมันก็ต้องเป็นรอยที่ไม้
อ่ะใช่
แต่ถ้าเป็นลูกอะมันก็จะอีกแบบหนึ่งกรณี
อ่ะถูกต้อง
ต้องมันก็จะดูออกได้ถึงส่งมายังไงเขาก็ดูออกอยู่ดีถ้ามันปะทะส่งมาเขาก็จะส่งตีกลับไปว่ามันไม่ผ่าน
อ่า
เงื่อนไขที่สำคัญที่สุดของวิกเตอร์ตอนนี้นะตอนปี2022เลยบอกใหม่ไปเลยว่าทุกครั้งที่ส่งเคลมเนี่ยอยากให้ส่งใบรับประกันเพิ่มเติมมาได้
ใบรับประกันคือตอนนี้ทางวิกเตอร์เองมีใบรับประกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้โอเคมันอาจจะผิดพลาดนิดหน่อยคือนั่นแต่ขายมาตั้งนานแล้วใบรับประกันไม่มี
อืม
แต่ตอนนี้คืออัปเกรดใหม่แล้วมีใบรับประกันแน่นอน 100% เพราะนั้นแล้วคุณซื้อออกจากร้านไหนเขาจะเขียนวันที่เขียนรุ่นเขียนรหัสไม้อยู่ในใบรับประกันนั้นอยู่แล้วเวลามีปัญหาไม้หักโอเคไม่รู้แหละร้านเขาจะพิจารณาเอาเองถ้ามาอย่างร้านผมอย่างเงี้ยผมก็จะพิจารณาเบื้องต้นก่อนว่าถามคุณว่าถึงคุณจะโกหกมาก็ตาม
ถูกต้อง อืม
ว่าแบบเฮ้ยพี่เนี่ยผมตีแล้วหยีมันหักเองนะผมดูเบื้องต้นเนี่ยโอเคผมบางอย่างผมอาจจะรู้แล้วแต่ก็เอาในเมื่อความสบายใจของลูกค้าก็จะส่งกลับไปทางบริษัทให้แล้วให้บริษัทเป็นคนตัดสินใจคือกูโยนความผิดให้บริษัทว่างั้นเถอะ <laughs> ให้บริษัทตัดสินใจว่าเคลมผ่านหรือไม่ผ่านนะครับถ้าผ่านโอเคคุณก็ได้ไม้ใหม่ 100%
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยสิแล้วแบบเราก็ในความรู้สึกเราอะเราอยากจะให้แบบว่าลูกค้าแบบเว้ยอยากอยู่กับแบรนด์ Victor ต่ออย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่แบบแรงจูงใจเขานิดนึงไหม
ก็อาจจะมีซื้อไม้ในราคาพิเศษในรุ่นเดิมที่เคยใช้อยู่
อ๋อ เอางี้เพราะผมเคยเจอแล้วมันก็คือเป็นแบบว่าอยากจะได้แบรนด์
อืม
Victor ต่อเนี่ยแหละเหมือนเราจะรักษาลูกค้าเอาไว้เนาะบางทีมันก็อาจจะมีบ้างอ่ะไอ้ที่มาทีพันไม้อาจจะต้องมีปัญหาอยู่แล้วอย่างน้อยก็สัก10ไม้5 ไม้อย่างเงี้ยในพันไม้นะแล้วคุณอาจจะดวงดีเกินไปเจอไม้นู่นเนี่ยอันที่ไม่ดีอาจจะเป็นไปได้
อืม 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 ไม้ที่ QC ไม่ผ่าน
อาจจะเป็นไปได้เพราะนั้นแล้วทาง Victor เองเขาก็อยากจะขอโทษนะครับอาจจะให้ซื้อไม้ตัวเดิมหรือใน rate เดียวกันในราคาพิเศษก็คือถูกอะถูกแบบถูกเลยอะแต่เป็นใน
ใน rate เดียวกันใน range เดียวกัน
range เดิมนะถ้าตัวนี้สมมุติว่าอะตัวเนี้ยมาปุ๊บแล้วคุณซื้อไปแล้วคุณตีหักหรือว่ามันไม้มัน
ไปปะทะกันแล้วเคลมไม่ผ่าน
มา เคไม่ผ่านหรืออะไรเงี้ยคุณก็สามารถที่จะซื้อไม้ตัวนี้ได้ในราคาพิเศษแต่ถ้าไม้ตัวนี้มันเกิดเลิกผลิตแล้ว
อืม
ไม่มีของแล้วอย่างเงี้ยอาจจะได้ไม้ตัวที่อยู่ใน range ราคายกตัวอย่างเช่นตัวนี้อะไรเงี้ย
เรียวกะใช่
เรียวกะเนี่ยอยู่ใน range ราคาเท่ากันคุณอาจจะซื้อเรียวกะแทนได้
ถูกต้อง
ในราคาที่ถูกลงในราคาพิเศษอะไร
อ่ะ แล้วต้องขอย้ำเพิ่มเติมคือระยะเวลาในการเคลมของ Victor ครับ มันจะอยู่ที่ 30-45 วันนะครับอันนี้ถ้าส่งมาก็อาจจะต้องเข้าใจนิดนึงอาจจะต้องรอนิดนึง
ระยะเวลาการเคลมในที่นี้คือไม่ใช่ว่า
และ คือรับเคลมเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ถูกต้องก็คือส่งปุ๊บต้นเดือนสิ้นเดือนอาจจะประกาศผล ประมาณนี้ถ้าใครเกิดมาส่งมาระหว่างเดือนอะไรเงี้ยอาจจะต้องเข้าใจรอบของมันหน่อย
กี่วันนะเมื่อกี้พูด
30-45 วัน
30-45 วันเอาเป็นตีง่ายๆไปเลยครับ2 เดือน
2 เดือนถูกต้อง
ผมต้องส่งเข้าบริษัทถึงจะเริ่มนับ
ใช่ใช่
เอาละคุณส่งมาทางร้านเนี่ยยังไม่นับนะ <laughs> ร้านส่งเข้าบริษัทเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะนับหลังจากนั้น2เดือนรู้ผลว่าผ่านไม่ผ่านหรืออาจจะอะไรยังไงนะครับมันจะต้องถึงได้มีใบรับประกันไว้ไงใบรับประกันคือเป็นตัวยืนยันว่าคุณซื้อวันที่เท่าไหร่
ใช่เป็นไม้ตัวเดียวกันไหมที่ซื้อไป
ถูกต้องเพราะบางคนเขาอาจจะแบบไปเปลี่ยนไม้ของเพื่อนมานู่นนี่อย่างเงี้ยมันมีรหัสของข้างไม้ที่เป็น
อืม
serial ที่มันไม่ซ้ำใครอยู่แล้วทุกไม้จะไม่มีซ้ำนะครับตรงเนี้ยมันเป็นการยืนยันไอ้ที่ตัวบริษัทหรือตัวร้านเราเองเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยอ่ะเอาตรงก็คือถ้าเจอลูกค้าแบบว่ามาตอแหลกับเราเงี้ยไอ้ที่เราก็งานเข้านะเพราะนั้นเราก็ต้องมีอะไรที่แบบว่า
อืม
save ตัวเองประมาณนึงอยู่แล้วนะครับก็ต้องเข้าใจร้านค้าด้วยนะไอ้แค่มันงั้นกูขายกูก็ต้องมีกำไรมันงั้นกูจะที่ไหนแดกค่าน้ำค่าไฟวะแม่งเอ้ย งเนาะอ้าวสรุปตัวนี้นะครับ ตัว AURASPEED HS ตัวนี้
Hypersonic
HYPERSONIC นะ 3U เดี๋ยวเข้ามาที่หลังเดี๋ยวแจ้งทางออนไลน์อีกทีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเฉพาะประมาณ 4U
อือฮึ
ไม้เนี่ยเป็นเฟรมตัดอากาศได้ ตีง่ายตีสบายเอาเป็นว่าผมให้ผ่านราคาตัวนี้นะครับ มาเทียบเท่าอยู่ที่เรียวกะเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เท่านั้น 4,400 บาท ในเซ็ตของมันก็จะมีแถมซอง แถม grip แถมเอ็นนะครับ ถ้าซื้อจากร้านนี้ก็ขึ้นเอ็นให้ฟรีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลือกเอ็นของ Victor ได้เลยนะ ตอนแรกค่าทางของบริษัทเองเขาจะแถมเป็น VS 63 หรือไม่ก็ 66 ใช่ไหม
อืม
แต่ทางร้านก็ถ้าเป็น เอ็น Victor ขึ้นได้หมดเลย คุณจะเอาตัวไหนอยากได้มานี้แต่ เอ็น ตัวของ Victor ตัวไหนก็เลือกเอา แต่ถ้าเป็น เอ็น แบรนด์อื่นนอกค่ายอยากจะขึ้นจริงๆ ส่วนต่างนะจ๊ะส่วนต่าง ไม่ขึ้นให้มันฟรีหรอก
แต่จริงๆแนะนำ Victor นะครับ Victor ก็ดีหมดทุกอันเลย
ก็ต้องบอกผมอยากจะบอกอันหนึ่งก็คือ เอ็น ของ Victor อ่ะเดี๋ยวจะทำรีวิวต่อไปเนี่ยแหละตระกูล VBS อ่ะ Made in Japan นะเว้ย
อืม
ก็เท่ากับว่า เอ็น Victor ตัวท็อป VBS คือ Made in ญี่ปุ่น Japan JP หลอกให้อยากแล้วก็จากไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน bye bye ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
บ๊ายบาย